วันนี้ผมจะเล่าเรื่อง การประกอบอาชีพต่างๆของผมให้ฟังนะครับ เผื่อแบบผู้ประกอบการที่ผ่านเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะได้เห็นว่าจริงๆแล้วคุณสามารถ ที่จ้างคนพิการประเภทต่างๆเนี่ย ไปทำงานอะไรได้บ้าง โดยเฉพาะคนตาบอดอย่างผมเนี่ย ถ้าเขาไปสมัครงาน คุณจะสามารถจ้างเขาไปทำอะไรบ้าง เพราะว่า หลายคนมาปรับทุกข์นะครับว่าไปสมัครงานแล้วเขาไม่รับ เขาบอกเป็นคนตาบอดเขาปฏิเสธเลย นะก็ก็น่าเห็นใจท่านเหล่านี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็มัน ก็เข้าใจได้สำหรับผู้ประกอบการนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันคือต้นทุนนะ ก็มันก็อาจจะ คิดคิดไม่ถึงหรือว่ามันบางทีมันไม่รู้จะให้ไปทำอะไรจริงๆ เพราะว่าเขาก็คงมองไม่ออก นะครับ เอ่อ ผมเป็นคนที่ <coughs> อยู่ที่ไหนได้ไม่ค่อยนาน คือผมเป็นคนที่ เอ่อเวลาผมทำงานแล้วถ้าเกิด มันมีแรงกดดันหรือมันมันไม่มีความรู้ความเข้าใจกันเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยน นะครับ คือ เอ่ออาชีพแรกที่ผมทำก็คือผมเป็น control สถานีวิทยุนะครับ สมัยก่อนเนี่ยช่วงที่ วิทยุชุมชนมันบูมบูมเนี่ย นะผมก็ไปทำอยู่สถานีแห่งหนึ่ง นะเป็นเจ้าหน้าที่ control ก็คือ เอ่อก็จะรอรับสัญญาณดาวเทียม อะไรอย่างเงี้ยครับรอเช็คว่าเวลานี้รายการนี้เวลานั้นรายการนั้นบางรายการก็เปิดไฟล์ เอ็ม พี สาม จากเครื่องคอมพิวเตอร์ใช่ไหม บางรายการก็จัดสดบางรายการเขาก็ออนไลน์ผ่าน Skype อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องเป็น control คอยแจ้งคอยบอก ดีเจนักจัดรายการนะว่าเขาเข้ารายการตอนไหนอะไรยังไงแล้วเราก็เป็นคนที่คอยเปิด โฆษณาอะไรต่างๆนะครับ วิทยุมันทำไม่ยากเพราะว่ามัน มันไม่ได้ถ่ายกล้องเนาะ ก็เอ่อแล้วก็มันสามารถที่จะ บันทึกเอาไว้แล้วมาเปิดทีหลังอะไรเงี้ยก็ก็ทำทำได้ นะครับซึ่งผมก็ไปวางระบบด้วยตัวเองนะคือ เอ่อก็ใช้ระบบเดิมที่เขามีอยู่นั่นแหละแต่ว่าไปเซตให้มันสามารถทำงานได้สะดวกขึ้นมีอะไรที่เล็กๆน้อยๆเข้ามาอำนวยความสะดวก นะอย่างคอมพิวเตอร์ปกติมันมี sound card ตัวเดียวก็ใช้ไปสองตัวอะไรเงี้ยนะครับ ก็ก็ทำอยู่สักระยะหนึ่งนะครับ เอ่อต่อมาผมก็มาทำงานที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ ก็เขาก็ไม่รู้ใช่ผมไปทำอะไรหรอกเขาก็ให้ผมไปอยู่ที่ customer service นะ ผมก็มีหน้าที่อาจจะไปรับฝากของบ้างนะ หรือว่าอาจจะไปประกาศนะลูกค้าก็งงนะบางทีเฮ้ยทำไมห้างอื่นเป็นเสียงผู้หญิงห้างนี้เป็นเสียงผู้ชายนะเป็นผมเองที่ไปประกาศนะครับเอ่ออย่างเช่น <coughs> เลื่อนรถนะหรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรเงี้ยเชิญชวนคนบริจาคเลือดอะไรเงี้ยครับหรือมีงานต่างๆที่เป็นการประชาสัมพันธ์เนี่ยเราก็ไป ไปประกาศให้เขาเนาะ ก็ก็ทำอยู่มาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็มี ความคิดรู้สึกว่างานมันน้อยไปเรารู้สึกว่าเรานั่งอยู่เฉยๆเยอะนะบางบางทีมันว่างจัดเพราะว่าเราไม่สามารถไปช่วยงานในส่วนที่มันนั่นได้ ผมก็ออกมานะแล้วก็ ผมก็มาเดินขายหวยนะ <coughs> อยู่ที่เมืองเมืองโคราชเดินขายหวยอยู่ช่วงหนึ่งก็ไปเจอเจ้าถิ่นเจออะไรวุ่นวายไปหมดอะนะเขาไล่ที่บ้างอะไรบ้างวุ่น มันมันหลายเรื่องนะ หลังจากนั้น ผมก็เข้ากรุงมานะเข้ากรุงมาก็มา มาอยู่กับบริษัทแห่งหนึ่งเป็น telesales นะครับก็โทรไปถามลูกค้าเรื่องสินค้าเป็นอย่างไรเสนอขายบริการของสินค้าที่เราที่บริษัทเรามีเนี่ย ให้ลูกค้าเรานะครับ ก็ทำอยู่สักระยะหนึ่งก็พรรคพวกกันที่อยู่ในองค์กรของคนตาบอดก็โทรมาชวนนะครับผมก็ไปเป็น Assistive Technology ก็คือเป็นพนักงานบริการเทคโนโลยี นะครับ แล้วในระหว่างนี้ผมก็เรียนม.รามคำแหงไปด้วยนะ แต่ยังยังยังไม่จบนะครับก็เรียนเรียนไป นะครับปัจจุบันนี้ อาชีพหลังสุดผมก็มาทำ โครงการร่วมกับ มูลนิธิคนตาบอดแห่งหนึ่งนะครับผมเป็น ผู้สอนเรื่องการใช้เสียงสะท้อนนำทางหรือว่า echolocation หรือว่า human sonar เนี่ยนะ นะครับให้กับคนตาบอดในประเทศไทย นะครับ ก็ จริงๆงานทุกอย่างนะครับมันเรียนรู้ได้เนาะขอให้เราเปิดใจที่จะทดลองร่วมกันนะครับ คือ คนรุ่นใหม่ผู้บริหารรุ่นใหม่เนี่ย ผมว่าเขามีวิสัยทัศน์เรื่องพวกนี้อยู่เพียงแต่ว่าตัวของคนตาบอดหรือคนพิการเองก็ต้องพัฒนาศักยภาพตัวเองให้มันถึงจุดที่เขาจะสามารถรับเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ไปทำงานร่วมกันกับองค์กรได้นะครับ